เชิญค่ะ
ร้านนี้
โอเค อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ส่วนของหนัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราปิดก่อน
เปิดปึ๊บ
อ่ะญาญ่าค่ะเป็นตัวแทนเลยในส่วนของ
โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์
นี้
ค่ะก็สำหรับหนังสั้นที่เราได้ถ่ายทำนะคะ ก็คือ Free Fire Undefeated ค่ะ ก็เป็นการแบบว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาโหลดเกมมาเล่นนะคะ แล้วก็จะได้เห็น element ที่เกมนี้มีให้ทุกคนมาลุ้นเล่นระหว่างที่เล่นกันนะคะ ก็จะมีแบบว่าตัวชูโรคนสนุกนะคะพระเอกที่หล่อมากแบบว่าโอ้ยฆ่าทุกคนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบว่าการบู๊ที่เมื่อเข้าไปเล่นจริงๆอะค่ะ มันสนุกเท่ากับตอนที่ดูหนังที่เราเล่นกันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปโหลด Free Fire มาเล่นกันเยอะๆค่ะ
ครับพี่ลุคอยู่ในโปรเจกต์นี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
สุดยอดครับ มันเป็นความฝันที่กลายเป็นความจริงด้วยร่วมงานกับพี่ญาญ่าพี่มิวทุกคนนะครับ Free Fire ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ Free Fire นักแสดงผู้กำกับ production ใหญ่ ๆ นะครับผมรู้สึกดีใจมากที่สุด
ปกติ
อีกแล้ว
บูชอบบูชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
ชอบมาก
เห็นว่าลงเล่นเองซะส่วนใหญ่เลยตอนถ่าย
นนเล่นอ๋อหมายถึงบูใช่ไหมครับอ๋อมี stunt ด้วย แต่ว่ามีลุคก็เล่นเองบ้างอะครับ
พี่มิวครับความรู้สึกกับโปรเจกต์นี้จ้ะ
ก็อย่างที่บอกไปคือดีใจมากๆ พอเรารู้ว่า cast มีใครบ้างทั้งญาญ่าทั้งลุคก็ต้องบอกว่าโหเรารับทำเลย คืออย่างที่บอกไปผมเป็น FC ญาญ่ามานานมากๆแล้ว แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับญาญ่าครับผมแล้วคือเราเห็นเลยว่าโหคือนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยเขาทำงานเป็นยังไงแบบเต็มที่มากจริงๆสุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
ได้
จังหวะดีมาก
สิ่งที่ออกมาละ ภูมิใจขนาดไหนคะ เห็นภาพที่ออกมา
จริงๆสำหรับหนูนะคะหนูว่าชิ้นเนี้ยคืออะไรที่พีคที่สุดแล้ว เท่าที่เคยได้แบบได้ทำมาในโลกของโฆษณานะคะ ถือว่า Free Fire จัดเต็มมาก แล้วอย่างที่พี่ผู้กำกับเขาพูดอะค่ะเหมือนแบบคือ not เขาไม่ได้ใช่แค่ gaming อะค่ะ แต่ว่าเขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาพ like this industry อะค่ะ เหมือนว่าพวกเราได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า Free Fire เรียกเรามาทำค่ะ สนุกได้บู๊แบบเต็มที่มาก
ลงทุนกับ production ขนาดนี้เราคาดหวังกับการตอบรับมันมากยังไงครับผม
ครับโอเคก็จริงๆก็อย่างแรกเลยคือการทำธุรกิจของ Garena ผมมองว่าเรามองที่ user experience เป็นหลักก็คือจริงคือจะมองก็คือเหมือนลูกค้าทุกคน แต่ในที่นี้มันไม่ใช่แค่ลูกค้าของเราอะสิ่งที่ผมแคร์คืออย่างที่ผมพูดถึงในส่วนของ independent ของ Project Icon ก็คืออยากให้น้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยได้แสดงความเป็นตัวตนออกมา คือฐานลูกค้าเขาด้วยแฟนคลับเขา เราจะอยู่ได้ยังไง as a ecosystem ถ้าเราแคร์แค่ตัวเราเอง เราต้องแคร์ในถึงศิลปินที่เราทำงานด้วยจุดเด่นของคุณญาญ่าจุดเด่นของน้องลุคจุดเด่นของมิวอย่างเงี้ยคือผมมองว่า มันเป็นตัวการลงตัวอันนี้คือเราคิดกันนานมากนะว่าเราจะเชิญใครมาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่าแบบมันเป็นอะไรที่ผมภาคภูมิทั้งทีมเนี่ยภาคภูมิใจมากแล้วก็ต้องมันไม่เกิดขึ้นเลยถ้า production นี้มันไม่ถูกทำมาละเอียดอ่อนที่บอกถ่าย 5 วันก็จริงแต่คือในเชิงแบบ editing production ใน level เนี้ยมัน virtual production มัน really difficult มันยากมากแต่ละผมมองว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันเราก็คาดหวังไว้เยอะ แต่ว่าถามว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าทุกคน happy หรือเปล่า ไม่ใช่แค่พวกเราแต่ถามว่าทุกคนในนี้ happy ไหมผมเชื่อว่าทุกคน ภูมิใจ
So happy ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ไงขอบคุณมากนะครับ
พี่ย่าเป็นตัวแทนฝากสักหน่อยละกันค่ะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหนัง Free Fire Undefeated นะคะ ไปดูได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ รวมถึง IG ของ Free Fire Thailand ค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ไปดูกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมโหลด Free Fire มาเล่นอาจจะเจอพวกเราอยู่ในนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
สักหน่อยนะคะ
insert นิดนึง
นะคะยืนมองถ่ายรูปด้วย
ขออนุญาตสี่ท่านมือถือนี่เลยครับผมขออนุญาตนะครับ1 2 3ครับ
เดี๋ยวขอกล้องงานแป๊บหนึ่งนะคะ
ขออนุญาตกล้องงานนิดหนึ่งนะครับ
ระวังสายนะครับคุณพี่ระวัง
ได้ไหมได้ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่ระวังสาย
ขออนุญาตนะครับโอเคขออนุญาตมองกล้องนะครับ โอเค1 2 3ขออีกข้างหนึ่งนะครับขอมือลงนิดนึงครับผมพี่มิวมือลงนิด โอเคครับผม1 2 3ท่านครับ1 2 3ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อยู่ต่อนะ นั่งละหนึ่ง ย่าถอดถอดได้ไหมถอด
ได้
โอเคเพราะมองอะไรไม่เห็นเลย
มองอะไรไม่เห็น
เห็นแต่ตาตัวเอง
ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเนอะ
เปล่าค่ะสะท้อน
มันอยู่
พี่ย่าต้องพูดดังนิดนึง
ให้ถอดรองเท้าเหรอคะ อ๋อโอเค